สวัสดีนะครับ วันนี้ก็อยู่กันที่โรงเรียนบ้านหลังเขานะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ถ้าทุกคนเห็นนะครับ ก็คือนักเรียนจะมีหยวกกล้วยนะครับ ใบตอง แล้วก็ อุปกรณ์อีกมากมายนะครับ ทุกคนก็น่าจะรู้นะครับ ว่าวันนี้เป็นการทำกระทงนะครับ แล้วก็เป็นมันตรงกับวันลอยกระทงนะครับ อันนี้ก็คือนักเรียนชั้นป.6 นะครับ
ใครพาหยกกล้วยมาเปลือกครูบ้าง
ใครพาหยวกกล้วยมาเปลือกครูบ้าง เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับ ไปชมนะครับการ บรรยากาศการทำ กระทงของนักเรียนโรงเรียนบ้านหลังเขากันนะครับ สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีค่ะนักเรียน
<laughs> วันนี้คุณครูสอนนักเรียนทำอะไรครับ ทำกระทงไปลอยกับเธอ อันนี้ชื่ออะไรนี่เด็กหญิงคนนี้ชื่ออะไรนี่เด็กหญิงคนนี้ ฮะ ไหนหยวกกล้วย หยวกกล้วยน้องอยู่ไหน โอ้
พูดสิ
<laughs> อันนี้ปอไหน1ทับอะไร ดังๆหน่อย อ๋อ1/2ระวังมือด้วยนะตะกีบนะ อุ้ยอันนู้นสวยอันนู้นสวย โอ้ยร้อยจริง สวัสดีครับ ติดได้เหรอ <laughs> ต้องใช้สมาธิเยอะ เนี่ยนี้ของไกลสวยเนี่ยนี้ของไกล โอ้เสร็จแล้วน้องทำเสร็จแล้ว อ๋อ สวยไหมเนี่ยไหม วันนี้พาไปชมบรรยากาศการทำกระทงของโรงเรียนบ้านหลังเขา <laughs> ไหนชูหน่อยอันนี้ดอกอะไร ดอกเข็มค่ะ อันนั้นของใครของน้องเหรอไหนน้องชูหน่อย ยกขึ้นมาชูหน่อยครับ ไหนโอ้เห็นไหมเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว ช่วยอะไรช่วยน้องช่วยน้อง อันนี้พี่นะครับรุ่นพี่ก็มาช่วยน้องป.1 นะครับ รุ่นพี่ก็มาช่วยน้องป.1 อันนี้ฝากจ้องหน่อยจ้องอะไรนะ ฮะ ชื่อจ้องอะไรแล้วนะ ชื่ออะไรแล้วนะ บิงโก Channel นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เขาด้วยนะครับ บิงโก Channel <laughs> อันนี้ก็อยู่กับชั้นป.3/3/1 นะครับ 3/1 โอ้ อะไรนะสวัสดีครับอ๋อสวัสดีครับ ทำ YouTube กูไปลง YouTube น้องก็ไปติดตามด้วยนะ พิมพ์ว่าตาประกรณ์ไรวิไล อะไรนะ ตอนต้นกฐินใช่ไหม น้องไปติดตามไหมยัง ไปกดติดตามด้วยนะ ช่อง ตาประกรณ์ไรวิไล อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของน้องป.3/1 นะครับ บ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อย ไปลอยกันที่ไหนคืนนี้ ลอยในห้องน้ำ ลอยที่ไหนนะ ในห้องน้ำ แล้วก็ไม่ใช่ห้องน้ำที่บ้านด้วยห้องน้ำโรงเรียน อันนี้ชั้นไหนปไหน3ทับอะไร3/2ใครหัวเราะเมื่อกี้ ไปลอยที่ไหนสอนเนต ไปลอยที่ไหนคืนนี้ ที่วังนกน้ำเหรอ ทำไมไปลอยที่วังนกน้ำอ่ะ
คุณครูนี่หนูกลายเป็นหัวหน้ากลุ่มไปแล้ว
อะไรนะ
กลายเป็นหัวหน้ากลุ่มไปแล้ว
หัวหน้ากลุ่มอะไร
หัวหน้ากลุ่มเนี่ยช่วยเพื่อนทำของตัวเองไม่
อ๋อช่วยเพื่อนตั้มเหรอ
กลายเป็นหัวหน้า
เฮ้ยคนนี้นักมวย สัมภาษณ์นักมวยหน่อย สวัสดีครับ เบนทิน ชื่อนักมวยชื่ออะไรแล้วนะ สมิงเดชสออัตชัยนะครับคนนี้เป็นนักมวยของโรงเรียนบ้านหลังเขา นะครับ ฝาก ติดตามเขาด้วยนะครับ มีชกวันไหนอีกบ้าง วันที่อะไรนะ26เดือน นี้เหรอ26พฤศจิกายนนะครับ2565นะครับแต่ว่าวันนี้ เรายังไม่ได้เห็นการวาดลวดลายศิลปะแม่ไม้มวยไทยนะครับวันนี้ก็ดู การทำกระทงของเขาก่อนนะครับ คนนี้ตัวเด็ดตัวเด็ดสวัสดีหน่อยครับ สวัสดีค่ะแนะนำตัวหน่อย
เรียนค่ะ
ชื่อเปยเซียนค่ะอยู่ชั้นปไหน
3-2
3/2ค่ะวันนี้ทำอะไร
ทำกระทงค่ะ
ทำกระทงไปลอยกับใครเอ่ย
เลยกับครอบครัว
อ๋อลอยกับครอบครัวโอ้เก่งมากโอเคครับ อะไรนะ น้องทำน้องระวังกันไกลด้วยนะ คนนี้ก็ตัวเต็งครับคนนี้ชื่อว่าอะไรคนนี้ ชื่อว่าอะไรแล้ว ชื่อกีเดกุลอใช่ไหมกีเดหลังเขา ใช่ไหม เออชื่อกีเดกุลอกีเดหลังเขา <laughs> เดี๋ยว bye bye หน่อยนะ bye bye กล้องหน่อยครับเออ bye bye เดี๋ยวครูไปดูพี่ป.5ก่อนนะ นี่อะไรนี่ของใครนี่ คนนี้ตัวอุ้ยคนนี้ตัวตึงหลังเก่าไหม ตึงไม่ตึงยังไงอ่ะ
ตึงยันเสื้อ
<laughs> ตึงแน่นอนเกล ไหนมาสวัสดีกล้องหน่อยดิ ตรงนั้นไหนเอาตรงนั้นไหน สวัสดีครับ ตัวตึงเหมือนกัน ธนกร ตัวตึงเหมือนกันคนนี้ สวัสดีครับหน่อยเร็ว ไหนสวัสดีครับหน่อยเร็ว สวัสดีครับ คนนี้ตัวตึงสวัสดีครับหน่อยครับ เดี๋ยวไปดูห้องป.4/2 ต่อนะครับ ไปดูห้องป.4/2 ต่อ สวัสดีครับ <laughs> ไปติดตามที่ช่องตาปกรณ์ด้วย <laughs> ติดตามไหมยัง ตา ยูทูบตายูทูบกลุ่มนู้นเป็นไงบ้างกลุ่มนู้น อ่ะ <laughs> เดี๋ยวไปดูหน้าห้องไปดูหน้าห้องครับ กลุ่มนี้ก็ตัวตึงทั้งนั้นนะครับอันนี้สวยครับอันนี้สวย อันนี้สวยของใครนี่ เจ้าของชื่ออะไรอันนี้ ชื่ออะไรเอ่ยเจ้าของ เด็กหญิงอะไร ชื่อเด็กหญิงอะไร เด็กหญิงนภาพัฒน์สอนมีสีนะครับทำสวยมาก สวยเหมือนเจ้าของเลยครับ ต่อไปไปดูกลุ่มผู้ชายกันบ้างครับ อ๋อกลุ่มมังกร สุดยอดอันนี้ตัวตึงเหมือนกัน ตัวตึงหลังเขาเนี่ย <laughs> ตัวตึงเวยยอดไหมคนนี้ อันนี้อะไรนี่กระทงเหรอ <laughs> สวยสวยทำไงก็ได้ อันนี้ตัวตึงเหมือนกันไหมคนนี้ตัวตึงเหมือนกันไหม ไหนตัวตึงก็ทำไงตัวตึง ตัวตึงทำนี้อ๋อทำแบบนั้นนะ <laughs> ต่อไปไปดูชั้นป.5 ครับ นะครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศการทำกระทงของโรงเรียนบ้านหลังเก่านะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด ติดตามให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ